ฌาเมลล์ ชาแนล นะคะ เรามาเดินต่อกันเลยค่ะ เดินชม ห้างเดินเที่ยวกันพักผ่อน ยามบ่ายๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ โอ้ ข้างใน มีอะไรนะ มีของโชว์ด้วย สั่งอะไรดี อาหารเยอะเลย อาหารเยอะเลยค่ะ เดินกันต่อเลยจ้าช้อปปิ้งซื้อของกัน ไป ร้านญี่ปุ่นตามเคย ประจำร้านประจำ ของญี่ปุ่นนะคะเนี่ย เยอะเลยของ ร้านญี่ปุ่นนี้ไม่แพงนะคะ ก็พอซื้อ มีเยอะแยะ ให้เลือกซื้อค่ะ
至於無殼濕頭就最適合吸走公仔上面嘅灰塵，咁就唔使驚。
ชมกันเลยค่ะ มีเยอะทุกอย่าง มีทุกอย่างให้เลือกนะคะ ที่นี่มีทุกอย่างให้ซื้อ ทุกอย่างขายทุกอย่าง โอ้ เยอะแยะไปหมด ไม่รู้จะซื้ออะไรดี ของเยอะไปหมด ไปดู โอ้ เยอะไปหมด อันนี้ ชั้นแก้วชั้นจานนะคะ พวกแก้วค่ะ ทั้งแก้วทั้งจานนะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้เครื่องใช้ไฟฟ้า พวกปลั๊กไฟ พวกหลอดไฟนะคะนี่ เครื่องครัวค่ะ เครื่องครัว เยอะไปหมด ไม่รู้จะซื้ออะไร เดินดูก่อนค่ะ เดินดูไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยกลับมาเลือกใหม่ น่าซื้อทุกอย่าง เดินเลือกซื้อกัน เลือกชมกันก่อนนะคะ ค่อยกลับมาซื้อ โอ้โห โอ้ เยอะเลย มีทุกอย่างให้เลือกเลยนะ ไปออกกันไปก่อน ค่อยเข้ามาใหม่ คลิปนี้สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะฌาเมลล์ ชาแนล นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ